จะสะพายย่ามของขลังก้าวขึ้นบันไดเรือนใต้ถุนสูง
ว่าด้วยเรื่องของการลงทุนเนาะค่ะกายการลงทุนผัดไทย
มีบันไดพาดอยู่กับนอกด้านหน้าบ้าน
ในแต่ละครั้งเนาะค่ะ ยายกาญก็จะซื้อเส้นอย่างเส้นสิบกิโลก็ประมาณสามร้อยสี่สิบ
ศิษย์ในสำนักก็รีบ เอาน้ำร้อนน้ำชามาตั้งไว้โต๊ะรับแขกแล้วเรียนให้ทราบว่าลุงถมเนี่ยเที่ยวไปเที่ยวมาสองสามวันแล้วนั่งฟังเรื่องที่ลุงถมต้องการความช่วยเหลือที่ใกล้กระทรวงความ
ส่วนน้ำผัดไทยนั่นยายกาญเฮ็ดเทื่อหนึ่งมันก็อยู่ที่สามร้อย สามร้อยยายกาญก็จะผัดได้
ทีแรกก็ยิ้มร่าอารมณ์ดีแต่ว่าตอนหลังๆนี่สีหน้าเคร่งขรึมไปถนัดใจ
สามสิบกิโล สามสิบกิโลเนาะค่ะ ก็ ถามว่าผัดไทยผัดไทยลงทุนน้อย
เออลำพังแค่เรื่องทำเสน่ห์ให้สาวนวลงงมันไม่เป็น
แต่ว่า ผลกำไรมันก็ มันก็ไคแหน่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรอก็คือ มันเป็นน้ำซึมบ่อทรายแหมค่ะ มันก็ค่อยค่อยเก็บ ค่อยค่อยเรียงระดับลูกค้าขึ้นมา จาก ครั้งแรกที่ยายกาญเฮ็ด ยายกาญก็จะผัดได้เทื่อละกิโล เทื่อละโลสองโล ซึ่งมันก็ยังบ่ได้หลาย